สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะ จากทางศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์และวันนี้อยู่กับเก๋โตออโต้คาร์ค่ะ รับหน้าที่นะคะพาทุกคนมาชมกับรถสวยๆของเราค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับรถกระบะนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นพิเศษที่คนถามหาเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hilux Revo Rocco 2.8G Double Cab 4 Wheel Drive นะคะรถปี 2020 ค่ะ เป็นรุ่นที่มีการปรับโฉมด้านหน้าให้ดูทันสมัยและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้เลยค่ะโฉมด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวชุดแต่ง Rocco เนาะเพราะอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว Rocco ก็จะเป็นสีเทานะคะตัดกับสีดำเงาค่ะ ต้องบอกว่าดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วมาพร้อมกับช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศด้านล่างสีดำตัวไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ Daylight LED และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะสำหรับเจ้า Rocco คันนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับราคาป้ายแดง 1,199,000 บาทค่ะ มาดูกันต่อกับตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ชุดแต่ง Rocco ของเขาตัวนี้เป็นแม็กขนาด 18 นิ้วยางสภาพยังดูใหม่อยู่เลยยังสามารถขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปแบบ LED ที่จับประตูก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นตัว Smart Keyless ด้วย สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Double Cab ก็จะเป็นรูปแบบ 4 ประตูนะคะ ได้ความกว้าง นอกจากนี้ขึ้นลงสะดวกสบายเพราะว่ามาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ มาดูกับชุดแต่งด้านหลังกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกเป็นตัวขับ 4 หรือว่า 4 wheel drive และเป็นตัว Rocco เขาก็จะมีติดสติกเกอร์นะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ด้านหลังก็จะมีตัว roll bar ค่ะ ก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำได้แบบลงตัวมากๆ ดูเท่มากทุกคนค่ะ ใครแบบว่าขับไปไหนเนี่ย ถ้าเป็นคุณผู้ชายขับคือสาวๆมองกรี๊ดแน่นอน มาดูด้านหลังนะคะ ตัวกระจกเนี่ยเขาก็จะเป็นระบบไล่ฝ้าค่ะ แล้วก็ด้านท้ายจะมีกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่จับด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลัง และก็กันชนหลังที่มีความดุดันไม่แพ้กันนะคะมาดูกับหน้าแม็ก liner ตัวนี้จะเป็นแม็ก liner เดิมๆจากทางศูนย์เลยนะคะ จากทาง Toyota ต้องบอกว่ามีร่องรอยของการผ่านการใช้งานนะคะ แต่ว่าไม่ได้ผ่านการใช้งานหนัก เพราะว่าตัวหน้าแม็ก liner เนี่ยไม่ได้มีรอยขีดข่วนร่องลึกนะคะ สภาพยังโอเค แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยค่ะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ เหมือนมีใครมาปิดไฟอะ่ะ มืดมากทุกคน เพราะอะไรรู้ปะด้านในเป็นโทนสีดำแบบดำหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าตัวเบาะประตูด้านข้างพวงมาลัยหรือว่าเพดานนะคะ ก็เป็นสีดำแต่ว่าสภาพคือดูใหม่ค่ะ สวยมากนะ ดูแบบดูดุดันนะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ แล้วก็ตัวเพดานของเขาเนี่ยไม่มีคราบสกปรกเลยนะ ปกติอะถ้าเกิดว่าเป็นสีดำเวลาเป็นแบบพวกคราบฝุ่นอะไรต่างๆ ที่เป็นรอยด่างอะสีขาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้ชัดแต่นี่คือสะอาด ไอ้ตัวที่บังแดดก็ยังดูใหม่ดูสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าสภาพคือดูใหม่กริบเลยค่ะทุกคนค่ะไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนมีการตกแต่งเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็วัสดุสีเงิน เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น เบาะที่ได้สภาพสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ เป็นเบาะหนังด้วย แล้วก็ฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ มาดูพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ก็สภาพสวยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้ มาพร้อมกับตัว Cruise Control ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่น media นะคะ มาพร้อมกับตัวแผนที่ด้วยนะ เล่นแบบ Audio Radio ต่างๆ ได้แบบสบาย แล้วก็เชื่อมต่อนะคะกับ USB แล้วก็ HDMI ได้ค่ะ ด้านล่างแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว 4 wheel drive นะ เลือกปรับโหมดการขับขี่ขับ 2 ขับ 4 อะไรต่างๆ ได้เลยค่ะ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ ซ้ายขวา มีในเรื่องของการตัดการทำงาน 2 ล้อหลัง ควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน การทรงตัวแล้วก็ start stop นะคะ ที่วางของที่วางแก้ว เกียร์ออโต้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode ค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ 100 วัตต์ซ้ายมือเป็นตัว cool box ช่องใส่เอกสารนะคะ สภาพคือสวยพร้อมใช้งานแล้วก็แอร์แบ็กรอบคันด้วย นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราลองไปดูกับพื้นที่ด้านหลังบ้างนะว่าจะนั่งสบายไหมมีอะไรพิเศษเราลองไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังนะคะ ทุกคนคะเบาะสวยมาก สวยมากดูใหม่มาก ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดเบาะแบบ แน่น ๆ มากเลยค่ะ แล้วก็มีตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ ตรงกลางก็อย่างที่เห็นค่ะ ดึงออกมาเป็นที่วางแขนอันใหญ่ได้แบบนี้นะ แล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีคนนั่งเนี่ย เจ้าเบาะที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะ สามารถยกขึ้นได้นะคะ พับขึ้นได้เอาไว้แบบวางของวางลังต่างๆ ได้ด้วย มีแอร์โซนด้านหลังค่ะ ได้ความเย็นชุ่มฉ่ำอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านหลังเบาะคู่หน้า มีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัม นอกจากนี้ในเรื่องของลำโพงเนี่ยระบบเสียงคันนี้ก็จะมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถสวยพร้อมใช้งานดูใหม่ และดูแบบดูเท่ดูดุดันมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกับสภาพเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์และบอดี้ด้านหน้ากันบ้างนะคะ จุดแรกเราดูกับตัวฝากระโปรงทุกคนฝาเดิมจ้า น็อตเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการขันนะคะ แล้วก็ไม่มีการขยับนะ หัวน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะ ยังคงสภาพเดิมเลย แผ่นซับความร้อนยังดูใหม่แล้วก็สภาพสมบูรณ์ค่ะ เรามาดูบอดี้หลักกันบ้างนะคะ ควงแขนต่างๆ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม คานกลางนะคะ สภาพเดิมๆเลยทุกคนขานะคะแล้วก็สังเกตจากอะไรก็คือลูกศร RL แล้วก็น็อตเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ แผ่นเพจจากโรงงานก็สภาพสมบูรณ์ สภาพยังสวยเลย สติกเกอร์มอกต่างๆ ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้ไม่เคยโดนยก ไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนเปลี่ยนค่ะ เครื่อง 2.8 หรือว่า 2,800 ซีซีนะคะ ให้กำลังอยู่ที่ 177 แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของกับหนุ่มหล่อของเราคันนี้ค่ะ ที่ Toyota คาร์ของเราขายอยู่ที่ 1,120,000 บาทค่ะ ต้องบอกว่ารถสวยมากนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Rocco ดูเท่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีค่ะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% สามารถที่จะเลือกการผ่อนนะคะ แบบสบายๆ ยาวนานถึง 84 เดือน มีบริการหลังการขายค่ะ กับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี ครอบคลุม 179 รายการ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจต้องรีบจับจองเลยนะคะ กินกังมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Facebook นะคะ มี Line TikTok Instagram เว็บไซต์ สามารถติดต่อไปได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะ รวมไปถึงค่ะ สามารถรับชมรีวิวเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ของเราโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ แล้วบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ขับขี่สะดวกสบายนะคะ ใช้ในเรื่องของการขนของประกอบอาชีพเดินทางไกล สามารถเป็นเพื่อนคู่ใจไปกับคุณได้ทุกที่อย่างแน่นอนนะคะ ต้องคันนี้เลยกับ Hilux Revo Rocco 2.8G Double Cab 4 Wheel Drive รถปี 2020 ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วค่ะ ไว้เจอกันได้ใหม่ค่ะตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รถสวยรถดีรถมือสองคุณภาพดีรถสวยรถดีรถมือสองคุณภาพดีเพียงแค่คุณเข้ามาที่ Toyota คาร์ Toyota คาร์รถสวยรถดีรถมือสองคุณภาพดีรถสวยรถดีรถมือสองคุณภาพดีเพียงแค่คุณเข้ามาที่ Toyota คาร์ ที่ Toyota คาร์ออกรถง่ายได้รถเร็วเราพร้อมช่วยคุณทุกปัญหาเครดิตอ่อนคุณไม่ต้องกลัวเราพร้อมจะให้คำปรึกษาออกรถง่ายได้รถเร็วเราพร้อมช่วยคุณทุกปัญหาเครดิตอ่อนคุณไม่ต้องกลัวเราพร้อมจะให้คำปรึกษาหากคุณต้องการรถมือสองคุณภาพดีให้คุณเข้ามาที่ Toyota คาร์ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาติดกับเนติสภา